พระพุทธเจ้าให้พยากรณ์ตัวเองได้เลยว่าเราเป็นโสดาบันแล้ว ไม่มีใครพยากรณ์ใครได้นอกจากพระพุทธเจ้า หรือตัวเองที่พยากรณ์ตามหลักธรรมที่พระองค์ได้บัญญัติเอาไว้ โสดาบันง่ายๆอย่างหนึ่งที่บอกที่พระองค์ตรัสไว้คือ มีความมั่นคงอย่างไม่หวั่นไหวในพระพุทธ พระธรรมและพระสงฆ์ และมีศีลอันเป็นที่รักของพระอริยเจ้าคือศีลไม่ที่ไม่ขาดไม่ทะลุไม่ด่างไม่พร้อยคือศีลห้านั่นเองพระองค์ชี้ไปที่ศีลห้าโยมมีศีลห้าบริบูรณ์และมีความมั่นคงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ พระองค์บอกให้พยากรณ์ตนเองเลยว่าเราเป็นโสดาบันแล้ว แต่ความมั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ของพระพุทธเจ้าเนี่ยมากนะไม่ใช่หลวมๆอย่างเราชาวพุทธทุกวันนี้ เราชาวพุทธทุกวันนี้แบ่งปันความรักศรัทธาตถาคตออกไปสู่เจ้าที่เจ้าทางพระพรหมพระภูมิเทพ นั่นโน้นนี้เยอะแยะไปหมดเลย ในวัดวาอารามเองมีเทพเจ้านั้นโน้นนี้เต็มไปหมดมีไม่ได้ ความมั่นคงในพระเจ้าคืออย่างนี้ นะไม่มีการแบ่งปัน พระองค์เรียกใช้บาลีว่าอเวจจัปปสาเทนะหรือตถาคเตเอกันตคโตอภิปสันโน อภิคืออย่างยิ่งปสันโนปัสสนะคือความเลื่อมใสเลื่อมใสอย่างยิ่ง ตถาคเตคือ ในตถาคตเอกันตคโตคือหนึ่งเดียว หนึ่งเดียวในตถาคตไม่มีการแบ่งปัน นะนี่คือโสดาบัน ที่เขาจะมีความหยั่งลงมั่นในศาสดาของเขาประดุจเหมือนเสาหินที่ยาวสิบหกศอกฝังลึกลงในดินแปดศอกโผล่ขึ้นมาแปดศอกจะไม่หวั่นไหวต่อแรงลมฝนที่มาทั้งสี่ทิศฉันใดก็ฉันนั้น คนที่รู้อริยสัจแล้วมั่นคงกับพระเจ้าแล้ว ไม่หวั่นไหววาทะของใครในโลก นะ มั่นคงมากและผู้นี้ เที่ยงแท้ต่อการปรินิพพาน นะเกิดอีกไม่เกินเจ็ดคราวไม่มีภพที่แปดของโสดาบัน เป็นผู้ที่ผู้เจ้าประกันแล้วว่าพ้นจากนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัย ไม่ต้องไปเกิดในอบายอีกต่อไป นี่เป็นประโยชน์ของความเป็นโสดาบัน